มันทำให้แบบกระเป๋าดูแบบสะพรึงขึ้นมาเลย สวัสดีค่ะ แม่หญิงจิงเกอร์เบลค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องกระเป๋า Hermes เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นรุ่น Constance นะคะ ก็คือรุ่นนี้ที่หญิงสะพายอยู่ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีรุ่น Birkin Kelly Lindy Toolbox นู่นนี่นั่นมาหมดแล้ว บางคนอาจจะกำลังตัดสินใจว่าอยากจะซื้อกระเป๋า Constance ใช่ไหมคะ กระเป๋า Constance เนี่ยมันมี 2 ไซส์หลักๆเนาะในเมืองไทย มันจะมีไซส์ 18 กับไซส์ 24 แล้วเพื่อนๆ คงจะอยากรู้ใช่ไหมคะว่ากระเป๋าไซส์ 18 เนี่ย เฮ้ยมันจุไหม ใส่อะไรได้บ้าง ส่วนกระเป๋าไซส์ Constance 24 ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่ได้เยอะมากอยู่แล้ว วันนี้ที่หญิงจะมาพูดถึงก็คือกระเป๋า Constance ไซส์ 18 ใบนี้นะคะว่าสามารถจุอะไรได้บ้าง มันคุ้มค่าไหม ถ้าเกิดเราจะซื้อกระเป๋าแบบไซส์เล็กขนาดนี้มันใส่ของเราได้แบบพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของน้อง Constance เนี่ย หญิงอะถูกใจไซส์ 18 มากกว่า เพราะว่าเขาใบเล็ก แล้วเขาก็ไม่หนัก แล้วความยาวของสายเนี่ยก็สามารถแบบ cross body แล้วมันก็แบบพอดี ความยาวของกระเป๋านะคะ เวลาสะพายแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ระดับสะโพกพอดี ไม่ยาวเกินไป หญิงสูง 155 ถ้าเกิดสะพายกระเป๋าที่ความยาวเนี่ยไม่ได้เกินสะโพกเนี่ยมันก็จะไม่ดูตลก เพราะฉะนั้นหญิงเลยถือว่าน้อง Constance ไซส์ 18 เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงไซส์มินิไทยๆแบบเรานี่นะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์น้องกระเป๋ารอบด้านให้ดูก่อนนะคะ เขาจะมีสายเดียวจะเป็นสายยาวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะสะพายอีกแบบนึงเนี่ยเราสามารถดึง เขาขึ้นมาเป็นสายคู่แบบนี้ แล้วก็สะพายแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกลุคนึง ถ้าวันไหนที่เราไม่อยากจะสะพายแบบ cross body อย่างเดียว แล้วเราอยากได้สไตล์แบบหวานๆบ้างไปดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เราก็สะพายแบบนี้ได้นะคะ ลักษณะกระเป๋าของเขาก็คือ จะมีสัญลักษณ์ของตัว H Hermes เนี่ยเด่นมาก มันทำให้แบบกระเป๋าดูแบบสะพรึงขึ้นมาเลย ด้านข้างนะคะ ช่องเขาเนี่ยจะไม่ทำให้กระเป๋าบาน เขาแบ่งช่องแบบไม่ได้กว้างมากประมาณนี้ แต่ก็จุมากเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดู ข้างหลังประมาณนี้เห็นปะมันจะตรงๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ Constance เนี่ยเขาจะทำในหนังที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ อย่างเช่นพวกหนัง exotic หนังจระเข้ หนัง lizard แต่ว่าอันนี้จะเป็นหนัง Epsom หนัง Epsom ก็จะเป็นหนังที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานมาก ด้านหลังนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูแล้วนะ หญิงใส่ของที่หญิงใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบว่าครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือมีบรรดาบัตรนะคะ บัตรเครดิต บัตรประชาชนนะคะ หญิงก็จะใส่ไว้ในช่องแรก ช่องนี้นะคะ เมื่อกี้หญิงใส่ไว้ในช่องนี้ เห็นไหมพวกบัตรต่างๆ ใส่เข้าไปเลย อันที่สองหญิงก็จะใส่เงินนะคะ ก็ม้วนๆใส่เข้าไปในนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใส่เงิน แล้วก็มี blush on ด้วยไว้เติมระหว่างวัน มือถือ iPhone 12 Pro Max มือถือใหญ่มากแต่สามารถยัดเข้าไปในน้อง Constance 18 ได้หญิงถือว่ามันตอบโจทย์ ใส่เข้าไปได้ แล้วก็จะมีลิปสติก แป้งนะคะ เอาไว้เติมระหว่างวัน แล้วก็ใส่หน้ากาก เห็นปะแค่นี้เราก็ออกจากบ้านได้แล้วอะเราถือน้อง Constance ใบเดียวเราก็แบบไปได้ทั่วทุกสารทิศเพราะว่าของเราครบ นี่ขนาดยังไม่แน่นนะ ยังเห็นปะหญิงก็ใส่แบบพอดีพอดีไม่ได้แน่นมาก ก็ไม่ตุงแล้วก็ปิดง่ายมาก วิธีการปิดนะคะ ก็แค่ ปิดเข้าไป ง่ายมาก ตอนเปิดก็แค่ เปิดตรงนี้เบาๆบอกออกมาแบบนี้ ก็เปิดได้แล้ว ใช้งานง่ายมากอะแล้วล็อกเขาอะดูเหมือนจะไม่แข็งแรงนะ เพราะว่ามันปิดง่ายใช่ไหมแต่จริงๆคือแข็งแรงมากไม่หลุดเลยนะคะ ปิ๊ง โอเค วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องน้อง Constance ไซส์ 18 กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องกระเป๋า Hermes ไซส์อื่นๆ รุ่นอื่นๆกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้หญิงรีวิวรุ่นไหนไซส์ไหนก็บอกหญิงได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้ายังไงก็ฝากให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เพื่อนๆหญิงลืมบอกไปอย่างนึงอ่ะ ก็พอเปิดมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เอ้ยทำไมกระเป๋าหญิงมันเป็น2สี ถ้าเป็นรุ่นปกติอ่ะมันก็จะเป็นสีเดียวนะคะ ทั้งข้างในกับข้างนอก แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นที่หญิงสั่งทำพิเศษ เวลารุ่นที่สั่งทำพิเศษเนี่ยว่าเราแบบอยากได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถ request ไปได้ใช่ไหม แล้วพอรุ่นที่เป็น special order นะเขาเรียกมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเขาเรียกว่าเกือกม้า ถ้าตอนที่เพื่อนๆไปซื้อกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วเห็นว่ามันเป็นแบบ2สีอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมดูสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะคะว่าใช่หรือเปล่า จริงๆอะถ้าเกิดเป็นรุ่น special order ควรที่จะมีสัญลักษณ์เหมือนที่หญิงโชว์ไปเมื่อกี้นะคะ